ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีครอบครัวใหญ่ที่อยู่รวมกันอย่างอบอุ่น แต่ความอบอุ่นนั้นมักมาพร้อมเสียงบ่นดังลั่นบ้านทุกเช้า เย็นเสียงนั้นมาจากย่าทองคำหญิงชราวัย70 ปีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ย่าปากร้ายที่สุดในหมู่บ้านใครๆก็รู้ว่า ถึงย่าทองคำจะพูดจาขวานผ่าซากแต่ลึกๆแล้วเธอรักครอบครัว และหลานๆของเธอมาก ย่าทองคำมีหลานคนโปรดชื่อน้องขิมเด็กหญิงวัย9 ขวบที่ทั้งขยัน และฉลาดแต่ก็แอบดื้อเงียบอยู่ไม่น้อยน้องขิมเป็นคนเดียว ที่ไม่เคยโกรธเวลาย่าทองคำต่อว่า หรือบ่นเธอมักจะยิ้มรับคำพูดเชื่อเฉือนของย่าด้วยความอดทนบางครั้ง ก็แอบพูดในใจว่าย่านี่ก็แค่ปากร้ายไปอย่างนั้นแหละ วันหนึ่งในเช้าวันอาทิตย์อากาศกำลังเย็นสบายน้องขิมตั้งใจ จะช่วยคุณแม่ล้างจาน แต่จังหวะนั้นเองย่าทองคำเดินมาพร้อมถ้วยแกงในมือก่อนจะพูดเสียงดังว่า โอ๊ย ดูสิล้างจานกันช้าขนาดนี้ เมื่อไหร่จะได้เสร็จหาเด็กสมัยนี้ชักช้าเสียจริง น้องขิมยิ้มแย่ๆพร้อมตอบว่า ขิมก็ล้างอยู่นี่ไงจะย่าอีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ย่าทองคำทำเสียงฮือแล้วบ่นต่อแบบนี้ ต้องให้ย่าทำเองหรือเปล่าถึงจะเรียบร้อยเสียที พอพูดจบย่าทองคำก็เดินไปนั่งบนเก้าอี้โยกหน้าบ้านทิ้งให้น้องขิมกับคุณแม่ยิ้มขำกันเล็กน้อย หลังจากล้างจานเสร็จน้องขิมแอบแกล้งย่าเล็กๆ ด้วยการเอาพริกเม็ดเล็กไปซ่อนในถ้วยน้ำพริกของย่าพอตอนกลางวันย่าทองคำตักน้ำพริกคำใหญ่ใส่ปากใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนสีทันที เผ็ด โอ๊ยเผ็ดอะไรอย่างนี้ ย่าทองคำร้องเสียงหลงก่อนจะหันไปมองน้องขิมที่นั่งหัวเราะอยู่ นี่ฝีมือเจ้าใช่ไหมเจ้าเด็กแสบ ระวังเถอะถ้าข้าจับได้จะโดนแน่ น้องขิมรีบวิ่งหนีไปแต่ในใจกลับหัวเราะมีความสุขเพราะรู้ว่าย่าทองคำที่ปากร้ายจริงๆแล้ว ไม่ได้ใจร้ายเลย ย่าทองคำแอบยิ้มมุมปากเหมือนหาสนุกเธอคิดในใจว่าเด็กคนนี้ดื้อแต่ก็น่ารักเหมือนกัน วันนั้นจบลงด้วยเสียงหัวเราะ และเสียงบ่นที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นอย่างไม่รู้ตัว เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนน้องขิมได้รับการบ้านชิ้นใหม่ จากคุณครูครูประจำชั้นพูดขึ้นว่า เด็กๆวันนี้ครูอยากให้พวกเราเขียนเรียงความเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่เราประทับใจที่สุดใครก็ได้ในบ้านที่มีความสำคัญกับเราแล้วพรุ่งนี้ครูจะอ่านให้เพื่อนๆฟังในห้องเรียน น้องขิมนั่งคิดอยู่สักพักเธอเหลือบมองเพื่อนที่บางคนเลือกคุณพ่อบางคนเลือกคุณแม่ แต่ในหัวของน้องขิมมีภาพของย่าทองคำลอยเด่นขึ้นมา ถึงแม้ย่าทองคำจะชอบบ่นหลายครั้งเธอก็พูดแรงจนคนในบ้านเจ็บไปถึงหัวใจ แต่ในความทรงจำของน้องขิมย่าทองคำก็เป็นคนที่ทำให้เธอหัวเราะได้เสมอ และเป็นคนที่สอนอะไรหลายๆอย่างในแบบที่ไม่เหมือนใคร คืนนั้นน้องขิมกลับบ้านมา และนั่งเขียนเรียงความอย่างตั้งใจเธอเขียนเล่าเรื่องย่าทองคำแบบซื่อๆ ตามประสาเด็กโดยมีประโยคสำคัญที่ว่า ถึงย่าทองคำจะปากร้ายที่สุดในโลก แต่ในใจของขิมย่าใจดีกว่าทองคำเสียอีก วันรุ่งขึ้นเมื่อน้องขิมส่งงานให้คุณครูครูก็อ่านเรียงความของเธออย่างตั้งใจคุณครู ประทับใจในความจริงใจของน้องขิมจนเอ่ยปากว่า น้องขิมคะครูอยากไปเยี่ยมครอบครัวของหนูที่บ้านได้ไหมคะครูอยากพบคุณย่าทองคำของหนูจัง น้องขิมทั้งดีใจ และตกใจเธอตอบครูทันทีว่า ได้ค่ะแต่ย่าของขิมดูหน่อยนะคะ เมื่อคุณครูมาถึงบ้านในบ่ายวันเสาร์ทุกคนในบ้านต่างช่วยกันเตรียมต้อนรับย่าทองคำเองก็เตรียมตัวเช่นกันแม้เธอจะปากบ่นว่า โธ่เอ้ยครูจะมาทำไมกันบ้านเราก็แค่นี้เองไม่เห็นต้องมาให้ยุ่งยาก แต่แท้จริงแล้วย่าทองคำแต่งตัวอย่างดีใส่เสื้อผ้าที่รีดเรียบกริบและหวีผมจนเงางาม เมื่อคุณครูมาถึงย่าทองคำแสดงตัวตนอีกแบบที่คนในบ้านไม่คุ้นเคยเธอยิ้มทักทายครูอย่างนุ่มนวลพูดจาดีจนทุกคนตกใจ ครูเชิญนั่งก่อนค่ะบ้านเรามีขนมกับน้ำหวานง่ายๆไม่ได้หรูหรานะคะย่าพูดพลางยกน้ำมาเสิร์ฟ คุณครูยิ้มพร้อมพูดว่าบ้านนี้น่าอยู่มากเลยค่ะและคุณย่าก็ดูใจดีเหลือเกิน คนในบ้านที่นั่งฟังอยู่แทบหลุดหัวเราะ เพราะนี่คือย่าทองคำคนเดิมที่ชอบบ่นเสียงดังจนบ้านแทบแตกแต่ตอนนี้กลับพูดจานุ่มนวลเหมือนนางฟ้า หลังจากครูกลับไปน้องขิมถามย่าอย่างแซวๆย่าจ๋าวันนี้ย่าดูเหมือนคุณครูเลยนะคะใจดีสุดๆเลย ย่าทองคำยิ้มมุมปากก่อนตอบว่าก็นานๆจะมีคนมาบ้านไม่อยากให้ใครมองว่าบ้านเราไม่มีมารยาท แต่ในใจของย่าเธอแอบภูมิใจที่หลานสาวเลือกเขียนถึงเธอในเรียงความวันนั้นทั้งบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และน้องขิมก็ได้เรียนรู้ว่า แม้ย่าจะปากร้ายในสายตาคนอื่นแต่ความรักของย่าก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร บทเรียนของตอนนี้ บางครั้งคนในครอบครัวอาจดูเหมือนไม่สมบูรณ์แบบในสายตาเราแต่ทุกคนล้วนมีมุมดีที่เราอาจมองข้ามไป และเมื่อเราแสดงความรักต่อพวกเขาคนเหล่านั้นก็มักจะตอบแทนเราด้วยความรักที่มากกว่าเดิม ที่บ้านของน้องขิมมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นขวัญใจของเธออยู่หนึ่งตัวนั่น คือ เจ้านวลไก่แก้วตัวโปรดที่เธอเลี้ยงไว้หลังบ้าน เจ้านวลมีขนสีขาวสะอาดเป็นเงางามและมันฉลาดจนแปลกกว่าสัตว์ตัวอื่นน้องขิมมักจะพูดว่า เจ้านวลเป็นเพื่อนรักของขิมเลยนะมันฟังขิมพูดรู้เรื่องด้วย ทุกเช้าน้องขิมจะให้อาหารเจ้านวลและพูดคุยกับมันเหมือนพูดกับเพื่อนสนิทในขณะที่แม่ย่าทองคำแอบมองเจ้านวลอย่างไม่ค่อยชอบใจนักเพราะมันชอบเดินเล่นในสวนของย่าและบางครั้งก็ขุดคุ้ยดินรอบต้นไม้ที่ย่าปลูกจนเลอะเทอะ เช้าวันหนึ่งหลังจากให้อาหารเจ้านวลเสร็จน้องขิมปล่อยมันออกมาเดินเล่นตามปกติทว่าเธอไม่ทันสังเกตว่า เจ้านวลเดินเข้าไปในสวนของย่าอย่างเงียบๆแม่ย่าทองคำที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นเจ้านวลใช้ขาคุ้ยดินรอบโคนต้นมะลิที่ย่าปลูกไว้ดวยความภูมิใจ ไอ้เจ้านี่อีกแล้วจะมาขุดต้นไม้ข้าพังหมดหรือไง เสียงตะโกนของย่าทองคำดังลั่นบ้านทำให้น้องขิมวิ่งมาอย่างรวดเร็ว เธอเห็นย่ากำลังถือไม้กวาดไล่เจ้าที่กำลังวิ่งหนีสุดชีวิตน้องขิมรีบเข้าไปห้ามพลางอุ้มเจ้านวลขึ้นมา ย่าจ๋าอย่าทำเจ้านวลนะคะมันไม่ได้ตั้งใจน้องขิมพูดเสียงสั่น ไม่ได้ตั้งใจอะไรกันเดี๋ยวต้นไม้ของข้าก็ไม่เหลือพอดีย่าทองคำบ่นเสียงดังพลางทำท่าจะจับเจ้านวลไปกำจัด น้องขิมกอดเจ้านวลแน่นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ย่าคะถ้าย่าจะโกรธเจ้านวลขิมขอโทษแทนมันนะคะแต่ย่าอย่าทำมันเลยขิมสัญญาว่า จะดูแลเจ้านวลให้ดีขึ้น และจะไม่ให้มันเข้าไปในสวนของย่าอีก แม่ย่าทองคำจ้องน้องขิมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ก็ได้ข้าจะยกโทษให้เจ้าครั้งนี้แต่คราวหน้าถ้ามันมายุ่งต้นไม้ข้าอีกข้าไม่ยอมแน่ หลังจากเหตุการณ์นั้นน้องขิมตั้งใจทำกรงใหม่ ให้เจ้านวลอยู่เพื่อไม่ให้มันเดินไปขุดคุ้ยในสวนของย่าอีก แต่ในใจเธอก็ยังรู้สึกผิดและอยากให้ย่าใจดีกับเจ้านวลมากกว่านี้ น้องขิมจึงคิดแผนการบางอย่างเธอเอาเจ้านวลมาฝึกให้เชื่องมากขึ้น โดยสอนให้มันเดินตามและทำเสียงเรียกเมื่อจะให้อาหารไม่นานนักเจ้านวลก็กลายเป็นไก่ที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน วันหนึ่งน้องขิมนำเจ้านวลไปเดินเล่นในสวนแล้วเรียกย่าทองคำมาดู ย่าจ๋าขิมอยากให้ย่าดูอะไรหน่อยค่ะ ย่าทองคำเดินออกมาด้วยสีหน้าสงสัยน้องขิมส่งเสียงเรียกเจ้านวลมานี่นี่เจ้านวล เจ้านวลเดินตามเสียงเรียกของน้องขิมอย่างว่า ง่ายทำให้ย่าทองคำอดประหลาดใจไม่ได้ เฮ้ยไก่ตัวนี้มันฉลาดเหมือนหมาเลยหรือไง น้องขิมหัวเราะก่อนตอบว่าใช่ค่ะย่าเจ้านวลฉลาดมากเลย มันอยากขอโทษย่าสำหรับเรื่องที่มันขุดต้นไม้นะคะ แม่ย่าทองคำทำหน้าเข้มเหมือนจะไม่ยอมอ่อนง่ายๆแต่ในใจกลับรู้สึกเอ็นดูเจ้านวลขึ้นมานิดๆเธอพูดเสียงเบาๆเอาล่ะคราวนี้ข้าจะให้อภัยเจ้าก็แล้วกันแต่เจ้าต้องไม่ทำให้ข้าเดือดร้อนอีกนะเจ้าตัวขาว น้องขิมกับเจ้านวลดูเหมือนจะเข้าใจกัน และจากวันนั้นย่าทองคำก็เริ่มพูดถึงเจ้านวลด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้น ไก่ของขิมนี่มันก็ไม่เลวนะย่าพูดเบาๆระหว่างให้อาหารมัน น้องขิมยิ้มกว้างเมื่อเห็นว่าย่าทองคำกับเจ้านวลเริ่มเข้ากันได้ดีขึ้นวันนั้นทั้งบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเจ้านวลก็กลายเป็นไก่แก้วที่สร้างความสุขให้ทุกคนในบ้าน วันเกิดของแม่ย่าทองคำใกล้เข้ามาแล้ว แต่ทุกคนในบ้านดูเหมือนไม่มีใครพูดถึงเลยน้องขิมนั่งมองย่าที่กำลังเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาในใจ ย่าปีนี้อายุ 65 แล้วขิมอยากทำอะไรให้ย่าดีๆบ้างจัง น้องขิมปรึกษากับพ่อและแม่เพื่อจัดงานเลี้ยงวันเกิดเล็กๆให้ย่าในบ้านแม้ย่าทองคำจะเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวาย และมักพูดอยู่เสมอว่า เกิดกี่ปีปีก็เหมือนเดิมไม่ต้องมาเอิกเกริกอะไรทั้งนั้นแหละ แต่พ่อแม่ของน้องขิมก็ตกลงกับเธอว่าจะจัดงานวันเกิดให้ย่าแบบเรียบง่ายมีแค่คนในครอบครัว และของขวัญพิเศษที่ย่าต้องชอบแน่ๆวันก่อนถึงวันเกิดพ่อกับแม่พาน้องขิมไปเลือกซื้อของขวัญให้ย่าน้องขิมคิดถึงสิ่งที่ย่าชอบและเอ่ยขึ้นว่า ย่าชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะถ้างั้น เราซื้อกระถางต้นไม้ลายสวยๆกับต้นไม้ใหม่ให้ย่าดีไหมคะ พ่อแม่เห็นด้วย และช่วยกันเลือกกระถางเซรามิกลายดอกไม้สีฟ้าสดใส พร้อมกับต้นมะลิพันธุ์ดีที่มีกลิ่นหอมอบอวล เมื่อถึงวันเกิดย่าทุกคนในบ้านช่วยกันเตรียมอาหารพิเศษ ตั้งแต่ข้าวมันไก่ ฝีมือแม่ไปจนถึงขนมทองหยิบที่ย่าทองคำชอบพ่อเป็นคนตกแต่งโต๊ะอาหารเล็กๆด้วยผ้าปูโต๊ะลายดอกไม้ส่วนเจ้านวลไก่แก้วของน้องขิมก็เดินวงเวียนอยู่รอบๆเหมือนจะช่วยงาน ย่าทองคำไม่รู้เลยว่ามีแผนเซอร์ไพรส์รออยู่เย็นวันนั้น หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จย่าก็เดินเข้าบ้านตามปกติ เอาวันนี้ทำอาหารเยอะแยะกันทำไม ย่าถามด้วยความสงสัย น้องขิมวิ่งเข้ามาพร้อมกับชูช่อมะลิในมือและตะโกนว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะย่า เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับพ่อและแม่ที่ยิ้มแย้มย่าทองคำยืนนิ่งไปสักพักแล้ว พูดด้วยน้ำเสียงที่แอบกลั้นยิ้ม โธ่เอ๋ยต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยเหรอข้าก็บอกแล้วว่าไม่ต้องยุ่งยาก แต่ในแววตาของย่าเปี่ยมไปด้วยความตื้นตันใจ น้องขิมยื่นของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษสีสันสดใสให้ย่าย่าค่อยๆเปิดออก และเห็นกระถางต้นไม้ลายดอกไม้กับต้นมะลิที่มีกลิ่นหอม อ้าวของขวัญนี่มันถูกใจข้าจริงๆ ขอบใจมากนะย่าพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง หลังจากกินอาหารและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานย่าทองคำก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้ทุกคนฟัง สมัยก่อนตอนข้ายังเด็กไม่มีใครจัดงานวันเกิดให้หรอกนะ พวกเราต้องทำงานในนาตั้งแต่เช้าจนค่ำไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้เลย เสียงของย่าเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่เมื่อย่ามองดูคนในครอบครัวที่นั่งล้อมรอบอยู่เธอก็พูดต่อ แต่พอได้เห็นลูกหลานทำให้แบบนี้ข้าก็รู้สึกดีใจมากมันไม่ใช่เรื่องของการเฉลิมฉลองหรอก มันเป็นเรื่องของความรักที่ทุกคนให้ข้าข้าขอบใจจริงๆนะ คำพูดของย่าทำให้น้องขิมรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำให้ย่ามีความสุข คืนนั้นหลังจากทุกคนเข้านอนแล้วน้องขิมเดินมาหาย่าอีกครั้ง ย่าคะขิมดีใจที่เห็นย่ามีความสุขย่าจะไม่โกรธขิมแล้วใช่ไหมคะที่ขิมแอบจัดงานให้ ย่าทองคำหัวเราะเบาๆและลูบหัวน้องขิม โกรธอะไรกันล่ะข้ามีหลานดีแบบนี้จะไม่ดีใจได้ยังไง น้องขิมกอดย่าแน่น และในหัวใจของเธอรู้ดีว่าถึงแม้ย่าทองคำจะดูเป็นคนปากร้ายในบางครั้ง แต่ในวันพิเศษแบบนี้ย่าก็ยังเป็นคนที่รัก และห่วงใยครอบครัวที่สุดเสมอ บทเรียนของตอนนี้ การแสดงความรักและความใส่ใจในวันสำคัญของคนในครอบครัวไม่เพียงแต่ทำให้เขามีความสุขแต่ยังทำให้เรารู้สึกผูกพันและเห็นคุณค่าของกันและกันมากยิ่งขึ้น หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันเกิดแม่ย่าทองคำความสัมพันธ์ในบ้านก็ดูอบอุ่นขึ้นย่าทองคำเริ่มมีท่าทีใจดีกับน้องขิม และเจ้านวลไก่แก้วมากขึ้นเธอไม่บ่นจุกจิกเหมือนแต่ก่อนและบางครั้งยังช่วยดูแลเจ้านวลเวลาน้องขิมไปโรงเรียน แต่ด้วยนิสัยปากร้ายที่ติดตัวมาย่าทองคำยังคงพูดจาแข็งๆกับทุกคนอยู่เสมอ วันหนึ่งน้องขิมกลับจากโรงเรียนด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยเธอนั่งกอดเจ้านวลอยู่ที่หน้าบ้าน โดยไม่พูดอะไรเลยแม่ย่าทองคำสังเกตเห็นและเดินเข้ามาหา อะไรของเจ้าล่ะหน้าบูดเหมือนมะนาวไม่มีน้ำเกิดอะไรขึ้นย่าถามด้วยน้ำเสียงปนดุ น้องขิมเงยหน้าขึ้นน้ำตาเริ่มคลอเบ้าก่อนจะตอบเสียงเบา วันนี้เพื่อนล้อขิมเขาบอกว่าขิมเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่เพราะพ่อแม่ทำงานหนักจนไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับขิม ย่าทองคำชะงักไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอถอนหายใจแล้วพูดว่า แล้วเจ้าก็เชื่อที่พวกนั้นพูดงั้น หรือเด็กพวกนั้นไม่รู้เรื่องอะไรหรอก น้องขิมส่ายหน้าเบาๆก่อนจะพูดต่อ แต่ขิมรู้สึกเหงาจริงๆนะคะย่าถึงแม้ขิมจะมีพ่อแม่แต่บางครั้งขิมก็อยากให้พวกเขาอยู่บ้านกับขิมบ้าง ย่าทองคำเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะนั่งลงข้างๆน้องขิม และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้น ฟังนะขิม พ่อแม่เจ้าทำงานหนักก็เพราะพวกเขารักเจ้าอยากให้เจ้ามีอนาคตที่ดี และแม้พวกเขาจะไม่ได้อยู่กับเจ้าตลอดเวลาแต่เจ้ายังมีข้ามีบ้านมีไอ้เจ้านวลนี่อยู่ไม่ใช่หรือ น้องขิมพยักหน้าแต่ยังดูเศร้า ย่าทองคำลูบหัวน้องขิมเบาๆแล้วพูดต่อ เจ้ารู้ไหมข้าก็เคยเป็นเหมือนเจ้าสมัยข้าเป็นเด็กข้าไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยเลยต้องทำงานช่วยตายายตั้งแต่เช้าจรดเย็นข้ารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันแต่สิ่งที่ทำให้ข้ามีกำลังใจคือการคิดถึงสิ่งที่พ่อแม่ทำเพื่อตัวข้าข้าจึงอยากให้เจ้าคิดแบบเดียวกัน คำพูดของย่าทองคำทำให้น้องขิมเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้แสดงออกเพียงแค่การอยู่ใกล้ๆ แต่ยังมีอยู่ในทุกสิ่งที่คนสำคัญทำเพื่อเราแม้จะมองไม่เห็นในทันที ในวันนั้นย่าทองคำยังช่วยน้องขิมปลูกต้นไม้เพิ่มในสวน และเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเธอให้ฟังน้องขิมหัวเราะออกมาด้วยความเพลิดเพลิน และรู้สึกว่าความเศร้าที่มีเริ่มจางหายไป เย็นวันนั้นขณะที่ครอบครัวนั่งทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ของน้องขิมถามย่าทองคำ แม่ครับวันนี้ขิมเป็นยังไงบ้างครับ ดูเหมือนตอนกลับจากโรงเรียนจะไม่ค่อยร่าเริง ย่าทองคำยิ้มเล็กน้อย แต่ยังพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เด็กคนนี้ก็มีแค่เรื่องคิดมากเหมือนพวกผู้ใหญ่ข้าเลยต้องช่วยปลอบใจจนกลับมาหัวเราะได้ น้องขิมหันไปยิ้มให้ย่าด้วยความขอบคุณก่อนจะพูดขึ้น ย่าปากร้ายแต่ใจดีที่สุดเลยค่ะขิมโชคดีที่มีย่า คำพูดของน้องขิมทำให้ย่าทองคำถึงกับนิ่งไปสักพักเธอพยายามเก็บความรู้สึกซาบซึ้งไว้ ในใจแต่สุดท้ายก็พูดด้วยน้ำเสียงข่มเขิน ก็แค่ทำตามหน้าที่ข้าแค่นั้น และอย่าได้มาชมให้มากมาย หลังอาหารเย็นย่าทองคำเดินเข้าห้องนอน และนั่งคิดถึงคำพูดของน้องขิมเธอรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างบอกไม่ถูกแม้เธอจะเป็นคนที่ปากร้ายแต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่าเธอรักหลานคนนี้มากที่สุด